ที่เที่ยวผ่านมาดีมากหลายเลยฉันปัง ลูกชายของเราเป็นวิวาห์ที่มาเก๊า โอ้ซอแหวบติดเลย ไปรับแขกก่อนตะพอยขา อ๋อ มึงแหลงกลางเป็นกัน อ๋อ เราอยู่กรุงเทพฯ มาหลายปีป่ะ เรามาคนกรุงเทพฯ โอ้ย กรุงเทพฯ นะ ไปรับแขกแต่กำนันผู้พัน โอเค โอเค ไปรับแขกก่อน เราก็คนมากันเต็ม นู่นรำวงมันก็เต้นกันกลักกลักมาแล้วนู่น โอ้ นักร้องมากันเหลี่ยมเหลี่ยมเป้ นู่นหญิงสโรจาก็มา โอ้ ชัดเจน นู่นน้องปาย ศศิวิมล โอ้ กลักกลัก มาเต้นไว้หนุ่มเล่นตั้งไว้กลางหนึ่งแล้วมัน ใช่ไหมพี่บ่าว เอาเราไปรับแขกก่อนนะ มา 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 เอาน้ำตาตก น้ำตาตกอกระทมยังขมจิต โอ้ ชีวิตพึ่งหนูนาอดสู้ไม่หาย ถูกบังคับให้มาร่วมเรียงมาเคียงกาย หอมแก้มซ้ายจูบแก้มขวาไม่อาทร ยังคิดถึงหนุ่มเคยกอดชื่อยอดรัก แต่ผิดหลักไปลิขิตชีวิตลอ ได้เพียงแต่ร่างใจฉันเหลือเกินบั่นทอน นอนกอดหมอนร้องไห้ไม่บายใจ รักเออรัก ฉันผิดหลักกันแล้วนะ รักเออรัก ฉันผิดหลักกันแล้วนะ ถูกถอดเสื้อผ้าน้ำตาฉันไหล มันเธอปวดกายเหม็นใจบ้าใจ เพราะบ้านยอดใจกันงานใหญ่วิวาห์ ที่เราวาดฝันจะรักกันจนตาย ต้องมาสลายมันใจหายเศร้านา น้องขอตายขอไว้ชีวาหวนสัญญาที่หน้าศาลพ่อไทย รักเออรัก จะนอนหลับบ้างไหม ใจเศร้าฝันร้ายมาเปลี่ยนกายใช่ไหม นอนแนบกายแล้วเชิญให้บายใจ ไรไรไร ก็พลิกไปพลิกมา คิดถึงรัก คิดรักกันแล้วเราเข้ากริ่งเจ้าทั้งสองเท้าสองขา จูบนู่นจูบนี่เข้าที่กายา พี่รักกานดานี่ไม่ไกลเลย นอนกับพี่ดุกดิกเที่ยวมั่งอยากนั่ง อย่าให้เที่ยวนั่งเฉย นอนให้ไว กอดให้สบายตีนเคย เอาไว้วางหัว เสื้อในถอดออก เสื้อนอกปลดดุม สองเท้ากุม ยกไว้ให้ผัว จะขอข้ามคืนตอนนี้ไม่กลัวแล้ว จะยกให้ผัวจากหลัง นั่งบรรยาย แล้วยกให้ผัวจากหลังยายเอ้ย นั่งบรรยาย ย้อนรอยถอยกลับมาอีกครั้งครับพี่น้องครับ ซึ่งในวัดวาอารามแห่งนี้ครับ วัดปากมะรุม นี่ก็คือพระยอดรักที่ได้ทรงผนวชบวชกายเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ยอดรักยังไม่หายเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้น ที่เพิ่งได้แต่งงานกับยอดรัก เขาได้เสียทั้งแฟน ได้เสียทั้งควายเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ได้เวลาจำวัดแล้ว แต่ว่าพระยอดรักยังไม่สามารถจำวัดได้ ยังคิดยิ่งคิดยิ่งกลุ้ม ได้เรียกพี่ยอดทองแล้วก็พี่สีแก้วก็พี่โถมาปรึกษา ซึ่งเป็นเด็กวัดที่เฝ้าพระยอดรัก นิยายของเราจะเป็นอย่างไรติดตามชมต่อมาดีครับ รักเธอเท่าฟ้า อารมณ์เรื่องเรืองรองยายนางงามฟองพุทธ ร่มผ้าเหลืองเรืองรองงามปลองพุทธ ดำรงพุทธพยุงชาติศาสนา อ้อมล้อมเกศวัตปัตตเสมาลั่งน้ำตาเมื่ออยู่ไกลชายฟ้าไกล เพื่อตอบแทนคุณบิดรพระมารดาธรรมาลางจิตอิจจานาย แต่มีภาพมาเวียนมัวในหัวใจคิดถึงยายบึงสาวลูกชาวนาเอาจีวรเช็ดน้ำตา เอยองปลานู เอาจีวรเช็ดน้ำตาองปลานุ่มภาพมารุมในสมองร้องไห้ นอนไม่หลับครับพี่ทอง มันปลื้มหลาวไอ้น้องนอนไม่หลับ ไรอ่ะผมนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย ไอ้โน่เพลงหาปลาปองปอน ดม คิดถึงผึ้งมากไม่รู้ทำไมผึ้งทำกับผมแบบนี้ ผึ้งคบชู้ ไม่นึกกันเลยวันที่เราไปสาบานที่ศาลเจ้าพ่อโพเจ้าพ่อไทร ผึ้งบอกว่าจะรักผมไปจนวันตายแต่ทำไมผึ้งทำกับผมแบบนี้ อย่าน้องน่าเอ็นดูละ ไม่เตะตำปลื้อน้องว่าคนเราชีวิตมันแตกต่างกัน อาจจะโต๊ะพ่อแม่บังคับก็ได้น้องผึ้งอาจจะไม่ได้ตั้งใจไม่รู้ นอนไม่หลับกันกูไอ้แก้วนะ นอนไหนวัดกูนอนไม่หลับกูเคยมีประเด็นอะไรกับวัดปากมารุมแม่งเนี่ย มีประเด็นเปลือวันพลาเลย วันพลา ตึงวันนั้นแหละ ไม่ค่อยในวัดนี้ยังแต่กูเลย ตึงก็เอาจันมาเกณฑ์พ่อหลวงเลยนะสาวันคนแก่เลยเอาจันมาเกณฑ์พ่อหลวง ตึงไม่ค่อยคนใหญ่ใจ พ่อหลวงว่าไอ้ทองเกณฑ์ที่ เคนที ให้กูเคน กูว่าผมเคนไม่ถูก แต่ว่ามาแกสอนให้ แกฉวยชั้นได้ก็ตีบนหัวกู แกว่า นี่คือเคน เนี่ยเคน เคน หัวควักกูมึงเชื่อไหม กูก็ได้รู้แล้ว ถือว่าหัวควักก็ไม่พรือ ถือว่าให้มันได้รู้ ว่าก็เคนพรือ อันแหละ บอกกันแน่แหละ ได้เวลากูวันนั้นกับน้าสาววันมาเล่า แกไม่ใช่พาจันมาในรอบนี้ แกพาไร หมอนทอง เหรียญหรือหมอนทอง เปล่ามึงหยัดแหม่ม เหรียญแหละ หมอนทองนี่เหรียญหันแหละ หมอนทองคือเหรียญ ตึงกันนี้แหละ มาถึงแกพ่อหลวงว่า มึงเคนเป็นแล้วไหมทอง ว่าเคนเป็นแล้ว เคนไหม เคน จับได้เหรียญอันนั้นแหละ กูเคนเลย กูว่าเนี่ยเคน เคน เคน พ่อหลวงเลือดย้อย จอก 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 กูใจหายวาบ มึงใจหายวาบ ไม่ได้ทำพรือ กูเอ็นดูพ่อหลวงเลย กูได้รถรุนคันหนึ่งแล้ว กูรุนพ่อหลวงอีไปหน้าไม่ป้านหน้าบ่อนเคย พอลุงอันเห็นถึง อ๋อ หรอยนาย เรื่องนี้เพิ่งชนะ เลือดสดๆ แหน่งตา ได้ตีแล้ว ไปกันนั้นน้องอะ น้องไปพักผ่อนจำวัดกันนะ นั่นแหละไม่เสียเวลาพักผ่อนจำวัด แต่ว่านี่ก็ตี 2 ครึ่งเนี่ย ไปกินนมนอนแล้ว เอากันนั้นน้อง ครับ ผมจำวัดก่อนนะครับพี่ ไม่ต้องไปคิดถึงแล้วเรื่องผึ้งเรื่องอะไรอะ นอน เห็นสมควรเวลา ยายนาคขอลาญาติ เห็นสมควรเวลาขอลาญาติ ถือโอกาสให้พรเป็นกลอนหนัง ขอขอบพระคุณญาติทุกผู้ที่ดูฟังคณะหนัง ซึ้งน้ำใจยายนาคในไมตรี อาราธนาศักดิ์สิทธิ์ตัวติดจบ อาราธนาศักดิ์สิทธิ์ตัวติด จบหนังไหว้ครบทั้งทวีปสี่ พอท่านไกลด้วยกันอยู่วัดจันดี อัญชลีไหว้วอนหนังขอพรชัย กราบหลวงพ่อทวดที่อยู่วัดช้างให้ หนังยกมือไหว้ด้วยความเลื่อมใส ตาเผี๊ยกพระครูท่านอยู่ยากไกล ช่วยอวยพรชัยกับมิตรใหม่ที่มา ให้พี่น้องบ้านนี้มีแต่ความสุข ปลอดภัยไกลทุกข์สุขสันต์หรรษา นึกแก้วแก้วกอง นึกทองไหลมา นึกเรื่องเงินตราให้ได้มามากมี น้องเผี๊ยกอวยพรทุกคนด้วยกัน กลับไปนอนฝันให้ถูกลอตเตอรี่ คิดค้าคิดขายก็ให้ได้กำไรดี หนังอวยพรศรีโชคดีมีชัย ทำการเกษตร หนังอวยพรสงฆ์เป็นชาวประมงร่ำรวยยกย้าย คำไม่สุภาพกราบขออภัยวาจาคำใดไม่ถูกใจประชา เสียงมันแรงก็เรี่ยวแรง มันน้อยปัญญา มันน้อยโทษด้วยเลยนะ หนังลูกหนังหลานท่านยังเมตตาบุญคุณรักษาบูชาด้วยใจ ลาแล้วครับ สำหรับคืนนี้ ลาน้องลาพี่หลบที่อาศัย ไม่ใช่ลาลับ ผมลากลับกาใหม่ ไม่นานเท่าใดผมคงได้มา ขอบคุณน้องพี่คืนนี้ที่มาฟัง ผมนายหนังขอบคุณเถิดนา เห็นสมควรจวนนาฬิกาแล้วโอกาสหน้า ค่อยมาเล่นไล่แลอีกครานะแฟนๆ ให้ทั่วแดนไกลไกล พาผมเศร้าครับ กับวอนก่อนลาพี่น้องครับ ก่อนลาแฟน
เรียนจบน้อยจริง มีรักแล้วก็ กับควาย ลมเย็นๆ ฉันเดินเล่นกับควาย หาคู่ไม่ได้มาปลอบใจตัวเอง ขาดคู่นอน ใจอาวรณ์ร้อนรน หนาวเหลือเกิน หนาวเหลือทน วาบหวิววังเวง จงเอ็นดูนึกว่าอุ้มชูอยากเลง จงเอ็นดูว่าอุ้มชูอยากเลง หัวใจนั้นเองอยากได้คู่มาครอง ทุยเอ๋ย เอ็งรู้หรือเปล่า ว่าข้าปวดร้าว หัวใจใคร่รอ เพราะผ้าห่มจากสาวเปียกลอ เพราะผ้าห่มจากสาวเปียกลอ เห็นใจแล้วละก็จะให้พี่รอไปถึงไหน โปรดพยุงหนุ่มหนังลุงสักคน เอาไว้เป็นเพื่อนกมลเมื่อยามทุกข์ใจ จงเอ็นดูนึกว่าอุ้มชูเอาไว้ จงเอ็นดูนึกว่าอุ้มชูเอาไว้ นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน วาสนา มีรักแล้วก็มาทิ้ง ให้ต้องร้องไห้ ตอนเย็นๆ ฉันต้องเดินเล่นกับควาย ลมเย็นๆ ฉันต้องเดินเล่นกับควาย หาคู่ไม่ได้มาปลอบใจตัวเอง ขาดคู่นอน ใจอาวรณ์ร้อนรน หนาวเหลือเกิน หนาวเหลือทน วาบหวิววังเวง จงเอ็นดูนึกว่าอุ้มชูอยากเลง จงเอ็นดูนึกว่าอุ้มชูอยากเลง อยากได้คู่มาครอง ทุยเอ๋ย เอ็งรู้หรือเปล่า ว่าข้าปวดร้าว หัวใจ